สวัสดีครับทุกผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan คลิปนี้ผมจะพามาชมครับ รถของแชมป์สนามล่าสุดรายการ AMA Motocross สนาม Red Bus นะครับนั่นก็คือโจชิโมดะนั่นเองเป็นนักแข่งชาวญี่ปุ่นครับ หมายเลข 30 สังกัดทีม Kawasaki Pro Circuit Monster Energy ครับ รถที่เขาใช้แข่งในปีนี้ก็คือ KX 250F ปี 2022 ครับ ทีม Pro Circuit นี่ถือเป็นทีมอันดับหนึ่งของค่าย Kawasaki ในรุ่น 250 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน เริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ ก็คือ Handlebar ใช้ของ Renthal Twin Ball 996 นะครับ รหัสนี้ก็เป็นที่นิยมมาก จะมี 996 แล้วก็ 997 แผงคอเป็นของ Pro Circuit ครับ เพราะว่า Pro Circuit เขาทำของแต่งทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเยอะมากๆนะครับ แผงคอ Pro Circuit แผงคอจะมี 2 รูสำหรับล็อกน็อตกับแฮนด์นะครับ รูหน้าสำหรับคนที่ตัวใหญ่มือยาวนะครับ รูหลังสำหรับคนที่มีส่วนสูงไม่มาก แล้วก็ชอบสไตล์ขี่แฮนด์มาข้างหลังนะครับ ผมเองก็ใช้รูที่ 2 โจชิโมดะก็ขยับมาใช้รูที่ 2 เหมือนกันนะครับ จะทำให้แฮนด์ใกล้ตัวมากขึ้น แล้วก็สามารถเข้าโค้งได้ถนัดมากขึ้น ปลอกแฮนด์ก็เป็นของ Renthal เหมือนกัน บวกกับโดนัทกันมือแตก เพราะว่าเป็นของสปอนเซอร์นะครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็นของ ARC ครับ ก็เป็นยี่ห้อยอดนิยมครับ จานเบรกหน้าเป็นของ Braking นะครับ แล้วก็ปั๊มล่างใส่การ์ดคาร์บอนป้องกันการกระแทกด้วย ตัวนี้เป็นสั่งทำพิเศษนะครับ ปกติแล้วเขาจะมีเป็นการ์ดกันจานดิสหน้า แต่นี้ครับพ่วงมากับกันเป็นปั๊มล่างด้วยนะครับ ก็ถือว่าพิเศษเลยตัวนี้ จานหน้าขนาด 270 มิลครับ เท่ากับของ standard แต่เพียงว่าเปลี่ยนเป็นของแต่งนะครับ ยี่ห้อ Braking ก็ทำให้ความหนึบมากขึ้นเป็นจานยักษ์ ปั๊มเบรกหน้าตัวบนนะครับ ตัวบนที่ติดกับมือเบรกก็ใช้เป็นของเดิมครับ เป็นของ standard สังเกตปลั๊กสีแดงจะเป็นตัวเก็บข้อมูลของตัวรถนะครับ หลังจากการขับขี่ใช้เสียบกับคอมพิวเตอร์ได้ เพื่อปรับจูนเครื่องยนต์ ส่วนปลั๊กสีดำข้างๆนะครับ จะเป็น GPS ทีมงานจะสามารถรับรู้ได้ว่านักแข่งขี่อยู่จุดไหนของสนาม อย่างเช่นสนามที่เป็นโมโตคอร์สนะครับ ก็จะมีความยาวของสนามที่ค่อนข้างยาว เกิดนักแข่งไปขี่อยู่หรือว่าล้มหรือว่ารถดับอยู่ตรงจุดไหนเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถช่วยดูได้ แล้วก็สามารถดูได้ด้วยว่าจุดไหนของสนามนะครับ เราขี่ช้ากว่าคนอื่นเพราะว่า GPS เนี่ยจะจับความเร็วได้ คลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมัน ปั๊มคลัตช์ด้านบนใส่การ์ดคาร์บอนเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ เวลาล้มหรือว่าโดนหินกระแทก ย้ายปุ่ม Launch Control ครับ จากเดิมที่อยู่ตรงแฮนด์ด้านซ้ายมือนะครับ เปลี่ยนมาอยู่ตรงเฟรมตรงคอรถครับ ก็จะใช้กดเวลาออกตัว จะกดตัวนี้เพื่อปรับรอบเครื่อง ปรับไฟ ทำให้ออกตัวได้ดีมากขึ้น ใช้รอบเครื่องนะครับ เกียร์ 2 พอเตะเกียร์ 3 ปุ๊บ รอบก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ตัวนี้ใช้เฉพาะออกตัวอย่างเดียวเรียกว่าตัว Launch Control ครับ ตรงแผงคอตรงโช้คนะครับเขาจะทำตัวติด transponder ไว้สำหรับใส่ตัวจับเวลา หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าตัว transponder นะครับ เอาไว้จับเวลาเวลา qualify แล้วก็เอาไว้ตรวจสอบเวลาแข่งขันนะครับ ว่าแข่งขันไปทั้งหมดกี่รอบ เอาไว้เช็คอันดับการแข่งขันด้วยครับ โช้คหน้าโช้คหลังเป็นของ Showa Modify โดย Pro Circuit นะครับ เป็นตัว A Kit เลย แล้วก็น็อตเพลาล้อหน้าเนี่ยเป็นไทเทเนียม ตัวล็อกสตาร์ทติดกับการ์ดโช้คหน้า ใช้ของ Pro Circuit ครับ เพื่อให้หน้าต่ำลงเวลาออกสตาร์ทนะครับ ล็อกปุ๊บ หน้าก็จะต่ำสามารถใช้คันเร่งได้เต็มมากขึ้น ล้อหน้าจะไม่ยกครับ วงล้อใช้ของยี่ห้อ Excel รุ่น A60 ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่แข็งมากๆนะครับของยี่ห้อ Excel บวกกับยาง Dunlop ครับ ตัวนี้ก็ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ผมเองก็ใช้อยู่ Dunlop มีดอกยางทุกรูปแบบครับ เป็นดอกทราย ดอกสนามแข็ง ดอกสนามโคลนนะครับ ดุมล้อที่เขาใช้เป็นดุมล้อแต่งของ KHI นะครับ หม้อน้ำเขาใช้หม้อน้ำแต่งที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น จะมีความยาวของแผงหม้อน้ำยาวกว่าปกติ บวกกับใส่ท่อยางหม้อน้ำครับที่มีความยาวกว่าเดิม เพราะว่าของเดิมจะใส่กับหม้อน้ำแต่งไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินครับ เพิ่มความยาวนะครับ ปุ่ม Start จะมีทั้งหมด 2 จุดครับ รถโจชิโมดะหรือว่ารถทีมโรงงานจะนิยมมี 2 จุด เพื่อเป็นจุดหลัก 1 จุด แล้วก็จุดสำรองอีก 1 จุดนะครับ จุดหลักจะอยู่ที่แฮนด์ตรงขวามือติดกับคันเร่ง ถ้าเกิดตัวนี้เวลาล้มแล้วหักหรือว่าแตกนะครับ ก็จะมีอีก 1 จุดสำรอง จะอยู่ด้านใต้ของเฟรมนะครับ อยู่ช่วงหลังหม้อน้ำเอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินครับ เครื่องยนต์ Modify โดยสำนัก Pro Circuit โดย Mick Paston นะครับ เป็นสำนักใหญ่ที่สุดเลยนะครับทำของแต่งแล้วก็ขายไปทั่วโลกครับ ปั๊มน้ำใส่ของ Pro Circuit แล้วก็ใบพัดด้านในด้วยนะครับ ทั้งชุดเลย ชุดคลัตช์ใช้ของ Hinson ครับ ฝาครอบคลัตช์เป็นของ Pro Circuit ลูกสูบใช้ลูกสูบยี่ห้อ JE Racing นะครับ ยี่ห้อนี้ผมก็ใช้อยู่สำหรับรถแข่งผมเหมือนกัน ของผมจะเป็นลูกสูบหัวนูนครับ เป็นเพิ่มกำลังอัดนะครับ ขาเบรกหลังเป็นของเดิมครับ แต่ว่าใช้สลิงเกี่ยวไว้กับเฟรมนะครับ เป็นวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้ขาเบรกอ้าออกเวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าไปเกี่ยวกับกล่องในสนามหรือว่าเข้าร่อง คอท่อสังเกตครับ ตรงคอท่อนะครับ จะมีตัวเก็บข้อมูล ที่เป็นแท่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับระบบ ECU ในตัวรถครับ เอาไว้สำหรับปรับจูนเครื่องยนต์แล้วก็เก็บข้อมูลหลังการฝึกซ้อมแล้วก็การแข่งขันครับ พักเท้าเป็นพักเท้าไทเทเนียม แล้วก็ด้านข้างของเฟรมนะครับ ตรงรองเท้าจะติดแผ่นกันลื่นไว้ทั้งสองข้างเลย เวลาเราหนีบนะครับก็จะหนึบมากขึ้น เวลาโดดเนินหรือว่าลูกระนาดนะครับ ก็จะมีความยึดเกาะได้ดี เบรกหลังก็ใช้ของเดิมเหมือนกันครับ เขาใช้เบรกหน้าปั๊มบนก็ของเดิมนะครับ เบรกหลังก็ของเดิม แต่ว่าเขาเน้นการป้องกันคือใส่การ์ดคาร์บอนไว้นะครับ ตรงคาลิปเปอร์ด้านล่าง แล้วก็ใส่จานเบรกครับของยี่ห้อ Braking ขนาดเดิมเท่ากับของ Standard เหมือนกัน ตัว subframe นะครับโจชิโมดะก็ใช้ subframe เดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าองศาเหมือนกับนักแข่งทีมโรงงานคนอื่นๆนะครับ เขาจะมีให้เลือก subframe ด้วยแล้วแต่ความถนัด ท่อใช้ของ Pro Circuit ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น TI6 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ Pro Circuit ผมเองก็ใส่รุ่นนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นของรถ Yamaha ครับ สเตอร์ใช้ของ Renthal โซ่เป็นของ Excel ครับ แล้วก็ใส่ตัวป้อนโซ่นะครับ หรือว่าตัวประคองโซ่ด้านล่าง ใช้เป็นคาร์บอนครับ เพื่อลดน้ำหนัก มาดูที่ภายนอกนะครับ ผ้าเบาะก็เป็นผ้าเบาะแต่งครับ ตัวนี้จะทำให้ยึดเกาะกับกางเกงได้ดีมากขึ้นครับ จะหนึบมากขึ้นเวลาเราเลี้ยวโค้งแล้วก็เวลานั่ง สติกเกอร์เป็นลาย Pro Circuit Monster Kawasaki นะครับ ลายนี้ก็ถือว่าเป็นลายยอดนิยม บ้านเราก็ติดกันเยอะมากครับ ลายนี้อาจจะนำมาเปลี่ยนสปอนเซอร์ของตัวเองใส่เพิ่มไปได้นะครับ บ้านเราก็มีร้านสติกเกอร์มากมายหลายร้านครับ ขาเกียร์ก็เป็นของ Pro Circuit เหมือนกันครับ ฝาครอบจานไฟก็ Pro Circuit เหมือนกัน ของแต่งจะเน้นเป็น Pro Circuit หมดเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันที่เขาใช้นะครับ ใช้น้ำมันของ VP ครับ ก็เป็นน้ำมันสำหรับแข่งขันครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นทั้งหมดครับของรถโจชิโมดะนะครับ Kawasaki KX 210F ปี 2022 ครับ ใครที่ดูแล้วครับ อยากจะนำไปเป็นแนวทางในการแต่งรถของคุณนะครับ ก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะครับ ในไทยตอนนี้สำหรับปี 2021 กับ 2022 ใน KX 210F นะครับ จะยังไม่ค่อยเห็นมากสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะมีเป็นสีแดงนะครับ คือ Honda กับ Yamaha YZ ที่มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง SEVENONE ONLINE ด้วยเหมือนเดิมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
พี่ใหญ่โต้งครับ